สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายฉัตรป้องฉัตรภูติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นผ้าไหมสวยๆกันมามากแล้วนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมผ้าไหมในแบบมุสลิม ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่แปลกตรงที่ชุมชนนี้เป็นชุมชน มุสลิมนะครับที่ทำผ้าไหมแต่จะสวยบาดใจขนาดไหน ตามผมมาทึ่งกันเลยครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นผ้าไหมครับใครๆก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับแต่ถ้าหากมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วอยากจะซื้อผ้าไหมก็ต้องผ้าไหมพุมเรียงครับนี่ <laughs> ซึ่งฝีมือการทอนั้นก็มาจากพี่ป้าน้าอาในชุมชนชาวมุสลิมบ้านพุมเรียงครับ
ชื่อกัญญารัตน์ ร่าหมาน
เด็กหญิงอรยา ซอเฮง
สำหรับการทอผ้าไหมบ้านพุมเรียงแห่งนี้ครับเป็นศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่เป็นคนไทยมุสลิมนะครับซึ่งอยู่บริเวณริมคลองพุมเรียงตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งชุมชนแห่งนี้มีการทอผ้าไหมกันตั้งแต่หนูๆเด็กๆผู้ใหญ่ไปยันผู้เฒ่าผู้แก่เลยล่ะครับ
ผ้าไหมที่นี่เป็นหมู่บ้านอิสลามทำครับ ก็เหมือนกับที่ผมบอกตอนแรกว่า อารยธรรมของฝั่งที่อิสลามที่เขาเข้ามาจากเปอร์เซียจากจีนที่เขาอพยพมาอยู่เนี่ย เป็นส่วนใหญ่จะเป็นสายบุรีอะไรเงี้ยมาเป็นอิสลาม เขาก็ได้วัฒนธรรมตรงนั้นมาครับ
เรียกว่าแต่ละคนนี่ทอผ้ากันอย่างขยันขันแข็งครับก็ไม่รู้ว่าผ้าไหมพุมเรียงนี่จะมีผ้าลายแบบไหนกันบ้างล่ะครับ
มีลายราชวัตรโคมมีลายราชสีห์เข้าถ้ำลายดอกพิกุล ลาย ราชวัตร มีหลายลายครับ
ถ้าผ้าไหมพุมเรียงนอกจากจะมีความโดดเด่นเรื่องสีสันของเนื้อผ้าแล้วครับก็ยังมีลายผ้าไหมที่น้อยคนที่จะทอได้โดยเฉพาะลายที่รัชกาลที่ 5 เคยได้ทรงพระราชทานลวดลายมาให้ชาวชุมชนมุสลิมแห่งนี้ครับ
มีลายราชวัตรโคม ที่บอกข้างต้นไปเมื่อกี้ว่าเขาพระราชทานมาให้แล้ว
มีที่นี่ที่เดียว
ครับ
และที่หายากกันสุดๆก็เห็นจะเป็นลายที่อยู่บนโต๊ะนี้แหละครับนี่ครับซึ่งแต่ละลายก็สวยงามแตกต่างกันออกไปแต่ลายไหนเป็นลายไหนนี่ก็ต้องถามพี่ศักรินนะครับพนักงานขายผ้าไหมมากว่า30 ปีคนนี้ดีกว่าครับ
ไอ้ ผ้าตัวนี้เนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยท่านเสด็จมาที่นี่แล้วไม่มีชื่อลายแล้วก็ให้ท่านประธานชื่อลายให้ ว่าเป็นลายราชวัตรโคม อันนี้เขาจะเรียกเป็นผ้ายกใหญ่ เพราะว่ามันจะมีตัวเชิงเนี่ยเด่นอยู่ที่ตัวเชิงตัวเชิงจะเป็นสีทอง แล้วก็ถมด้วยเงิน
นะฮะ
อันนี้พิกุลแก้วสีเทาเงิน
แต่ละลายราคาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่เท่ากัน
ตั้งแต่ลายแรก
อันนี้700คือวันตัวนี้ชุดละ18,000อันนี้ก็ถุงนึง700 นี่ใช้เวลาโต6 เดือนตัวนี้
เนี่ยแหละฮะ
อันนี้คือ พยกใหญ่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้ทำออกมาแค่5 ชุด อันนี้เหลืออยู่ชุดนี้ชุดเดียวเราเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดู
ตรงนี้เป็นที่ย้อมไหมครับ เนี่ยไหมที่เราได้มาคือจะเป็นไหมดิบอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ มันจะเป็นไหมเนี่ยครับเราได้ไหมดิบมาอย่างนี้เราก็จะมีขบวนการก็คือมันจะมีหม้อต้มมันจะมีสีมันจะมีการดึงหลังจากนั้นก็คือเราจะต้องเอาไหมเนี่ย ขึ้นมาตากแดดกระตุกตากแดด เพื่อให้ไหมมันแห้ง ถึงจะเอาเข้าเครื่องหลอด ขบวนการต่อไปก็คือการกรอไหมครับขบวนการเราก็ต้องเอามากรอลงหลอดเป็นหลอดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเอาหลอดใหญ่เนี่ยไปเข้าเครื่องลงหลอดเล็กอีกทีหนึ่ง ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เนี่ยครับ เนี่ยได้จากหลอดเมื่อกี้เนี่ยคือขนาดจำนวนหลอดใหญ่เท่านี้แล้วก็เราจะต้องเอาขึ้นมาหลอดเล็ก เพราะว่าหลอดเล็กเนี่ยเวลาเอาเขาเรียกว่ากระสวยเอาตรงนี้เอาไปใส่กระสวยในการทอผ้าเนี่ยมันไม่ได้จำนวนหลอดอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องให้ทาง ผู้ทอเนี่ย เขาจะต้อง มาดูว่าตอนนี้เขาทอผ้าสีอะไรอยู่ เขาจะต้องใช้ หลอดไหนที่จะเข้าไปกับสีผ้าของเขา ตอนนี้ก็พอหลังจากได้หลอดตัวนี้มาเราก็ต้องเอามาขึ้นในการทอครับ เนี่ยครับหลอดเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูครับอย่างนี้ครับ
วันวันหนึ่งนี่ของพี่ผลิตได้ยังไงบ้างครับพี่
ร้อยกว่าหลาครับประมาณ150 160 หลาต่อวัน
ต่อวันเลยนะ
ครับ
ในแต่ละวันก็จะมีลูกค้าครับนักช็อปนี่ก็จะเดินทางเข้ามาอุดหนุนตลอดนะครับอย่างพี่หวันมะนี่เป็นเจ้าของอยู่ก็เป็นศูนย์แหล่งรวบรวมช่างฝีมือพี่น้องชาวมุสลิมอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ไม่ได้ค่ะเนี่ยคือ1,800นี่ให้พิเศษเลยแต่รุ่นต่อไปเนี่ยเป็น2,000แหละค่ะขอไม่มันขึ้น
อะไรพี่
ศูนย์เรียนรู้เชิงอนุรักษ์ภูมิปัญญาด้านหม่อนไหม
ศูนย์นี่คืออะไรฮะ
เป็นศูนย์นี้ก็คือได้รับอนุเคราะห์จากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดชุมพร ก็มาสนับสนุนในเรื่องของเส้นไหมเพราะที่นี่เนี่ยเรายังไม่ได้มีการ ปลูกหม่อนไหมเอง ครับเราก็เลยใช้เส้นไหมของศูนย์หม่อนไหมชุมพร ซึ่งเอามาทำการย้อมทำการแปรรูปทำการ หลอดไหมแล้วก็เอามาทอครับ
ตอนนี้ผ้าไหมพุมเรียงมีออเดอร์สินค้านี่จ่อคิวจองยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าทำกันแทบไม่ทันครับจนตอนนี้ต้องพึ่งเครื่องจักรกันแล้วล่ะครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะรับออเดอร์ส่วนใหญ่จากหน่วยงานราชการ ทั้งจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าของ ผู้ว่าเอง สั่งเป็นแบบฟอร์ม ก็ประมาณ 4-5 แสนต่อล็อตครับ
<laughs> พี่ว่าอะไรนะครับ ขายได้ที 4-5 แสน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ แม่พูดอย่างนี้ผมละอยากจะมาทอผ้าไหมกันเลยทีเดียวครับ แต่เห็นขายดีแบบนี้ครับ พี่เขาไม่ยอมทิ้งเศษผ้าไหมนะครับ แต่เอามาทำเป็นสินค้าชิ้นเล็กๆ มาขายในราคาย่อมเยากันได้อีกด้วยนะครับ
ก็คือที่นี่เนี่ย เศษผ้านี่เราจะไม่ทิ้งเราจะใช้มาทำผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ที่จะขายลูกค้านี่ก็คือมีตั้งแต่จุดเล็กๆก็คือของเล็กๆก็คือมีขายดอกละ5 บาท
อันเนี้ยนะฮะ
ครับเป็นดอกไม้
เป็นผ้าไหมแท้
เป็นผ้าไหมแท้ที่นี่ครับ
อ๋อขาย5 บาทเอง
ครับ
อ่า
ทำที่นี่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็กระเป๋าใส่สตังค์ผ้าไหม
อืมอันนี้เท่าไหร่
กระเป๋าใส่เหรียญก็คือใบละ25 บาทครับ
บาทละ25 บาท
ครับ
จริงๆแล้วสินค้าผ้าไหมพุมเรียงก็ยังมีอีกมากมายครับคุย3วันนี้ก็ไม่หมดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปดูด้วยตาตัวเองจะแน่นอนกว่าครับแต่สำหรับแฟนๆรายการเม้นไทยแลนด์วันนี้ครับแม่ไม่ต้องรอนะครับเพราะพี่หวันมาเอาผ้าไหมมาแจกกันฟรีครับนี่แต่กติกาจะเป็นอย่างไรไปฟังจากพี่หวันมะกันเลยดีกว่าครับ
ครับสุดท้ายแล้วก็ทางร้านวันมะไหมไทย ก็ อยากจะให้ทางท่านผู้ชม ร่วมสนุกกับรายการ สองสายแรกที่โทรเข้ามาตอบคำถาม ว่าร้านวันมะไหมไทย ตั้งอยู่ใน อำเภออะไรตำบลอะไรครับ เราจะส่ง ผ้าไหมสวยๆเป็นผ้าคลุมไหล่ ให้ท่านถึงบ้านเลยครับ
ยังไงก็รีบตอบกันเข้ามานะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับตอบถูกก็รับไปเลยครับผ้าพันคอผ้าไหมแท้ๆเลยนะครับ